นี่เด้
รัฐบาลรักษาการเนี่ยมีอย่างไรบ้าง
บ่ผิดมันบ่มันคือว่ามันผิดซั่น
อืม
ข้อจำกัดอำนาจ
ดอก
ว่าผิดอยู่แต่ว่า
จำกัดอำนาจในการลง
กฎหมายบ่ได้ระบุไว้ว่าต้องให้ยุบหรือบ่ให้ยุบผู้รักษาการแทนนะ ต่างคนต่างตีความหมายไปอย่างเดียวกันไปคนละอย่างเลยว่าที่นี่เพราะว่ามันบ่บัญญัติไว้ว่า ยุบได้หรือบ่ยุบได้แต่ว่ามัน ใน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 ราชกิจจานุเบกษานี่บอกว่า คือคันพระเจ้าแผ่นดินเซ็นให้ก็คือยุบได้คันพระเจ้าแผ่นดินเซ็นให้ก็คือยุบบ่ได้
บ่
มันขึ้นอยู่กับพระเจ้าแผ่นดิน
นั่นก็หมายความว่า รักษาการ
โอ้ย อย่าเว้าเรื่องการเมืองหลายคนแฮ่งไลฟ์สดอยู่
นี่
รับสนองพระบรมราชโองการ
แต่ว่าเขาสิเขาสิเรียกรอบบังมือนแต่ว่าเขาประท้วงบอกว่าว่าถึงมันเป็นไปก็เป็นไปบ่ได้เพราะติด ติดไอ้คดี อยู่เป็น ที่ประจักษ์ว่าบ่ซื่อสัตย์น่ะนะ
เออเออ
มันติดคดี
เพราะว่ามีแต่พวกหมู่นี้ครอบครองเขากระโดก
เขากระโดงกับ
กับอัน
กับอัน
หัวสว
หัวเสา
สว
มันเลยมันเลยเป็นคือจังอัน ยิ่งลักษณ์
อืม สวนี่ก็จะมาเรียกพวกไอ้ มาเรียกอะไรซุมกกต
อืม
มาเรียกศาล
อืม
<coughs> มันก็จะได้เป็นตรงนี้ครองอำนาจ
อืม
แต่บัดนี้เป็นรัฐบาลแล้ว
เออ
ที่สั่งได้
มัน
<coughs> บักหนึงมันวางซั่นเนี่ย
มันเลย มันว่าซั่น มันเลยฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเขาสิให้ฮู้มื้อวันที่บ่เกินวันที่ห้า ว่าไผสิได้เป็น เพิ่นขึ้นมาภูมิธรรมนี่คันกูบ่ได้ พรรคกูบ่ได้เป็นนี่สูก็บ่ได้เป็นสูฝันนั่งกลางเว็นโลดมันว่า
<laughs> กันกันภาษาบ้านเนาะว่าแต่มันคือข่อยเว้า
สูฝันกลางเว็น
<laughs> น้ำน้ำท่วมทุ่งคือข่อยเว้า การพรรคใช่ไหม
ซื้อยายต้อยจ้ะ
เอายกไปเลยซุ่มมีรายชื่ออยู่ในพรรคนี่บ่ต้อง
ซื้อยายต้อยบ้านนอก
ไปใส่รถก็บ่
พ่อแจงก็ถือไล่ข่าวแล่นออกเบิดนั่นน่ะ
เออไปวางซั่นล่ะ
เอออันนั้นเขาเอิ้นล่างพักเลยน่ะ
เออ
แล้วก็ไปเฮ็ด
ถ้ามาเขาบ่ดีคักพิจารณาคักแล้วว่าว่า
ไอ้แม่นของเราดิ
เอออะไรแม่นมันในพรรคกันหาในสมัครพรรคอื่นก็บ่ได้หยังซั่นนะ แม่นบ่
ถือถือพ่อแจงว่าถือ
เออ เอาบักจตุพรกับบักกัน สนธิริทุกุลกับปานเทพมา
มาเบิ่งดูดิ
มาสมัครรถบัดนี้
มันจะได้วะ
มันจะได้บ่เอาซุมเยอะๆนี่
เออ
มันก็เก่งแต่ติ
เออ
จ้างก็ไม่ได้เห็นว่าว่าเกิดหมอว่าลงเดชวิกรม
เออซุมบ่นี่ล่ะเอาซุมเก่าเขานี่ล่ะ
เปิด สมัคร บ่ได้ทั้งลูกพี่บ่ได้ทั้งลูกน้องเนาะ พักกันบ่ได้ยักคนไว้พักกัน
เว้ย ซุมนี้เว้าการเมืองเว้ย
เพื่อชาติ
ว่ามันเป็นตาสร้างก็เลยบอกอย่างนี้ จับมาเลยซุมเยอะๆเก่งมันร่วมพรรคกันเลย
เออร่วมพักกันรถ
เออมันร่วมกันเลยตัว
มันจะได้ภาษาคนมา
เออจะ
จ้างบ่ได้พอคน
จะจัดตั้งรัฐบาลได้บ่ตัว
ฮัลโหลจ้า
ไม่สดระดับต้องข้ามนะพุ่น
เออฮัลโหลจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลป้าอ่อนวะ
บ่ได้โทรเล่นนำจักเที่ยอาเอ้ย
เออเออ เป็นจังไดอยู่ดี
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
อยู่ดีอยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
อัน ข่อยเบิ่งเฟียของอันอาสมแหมเพิ่นได้ป่าลงโตแหม่งามงามปลาซิวเล่าแหม
ตาเหิง
หมู่บ้านนี่เขาเบิ่งหมู่บ้านนี่
<laughs>
เออแม่นหมู่บ้านนี่ล่ะที่งามงาม
อืม
ว่าสิโทรเล่นนำเพิ่นน่ะข่อยหาเน็ตเล่าบ่เห็น
<laughs> ข่อยไปนอนวัดข่อยบ่ฮู้จัก
นี่โอ้ป่าเราโอ้ลงตัวงามงามป่าซิวเอาเราแหม่
เออ เออบ่เห็นบ่เห็นบ่ฮู้จัก
นี่
ข่อยไปนอนวัด
โอ้ไปนอนวัดเตีย
อืมเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรง
ทีนี้แม่งอยู่อันเมื่อไหร่เขาไปเขาก็บ่ได้ไปเล่นน้ำเจ้าอันลูกคนเขาไปหาตาจอยอยู่เงี้ย วันอาทิตย์บ่ได้ไปเพราะนั่นล้อมหัวตัวเพราะล้อมหัวกล้วย
ติ
งัวกินเนาะเอองัวกินหมองามๆแหม่หมอไก่ปากงัวแหม่
เออ
แล้วเราเลยล้อมไว้ว่าซั่นน่ะ
เออ
อ่า
<chuckles>
ข่อยว่าเจ้าเฮ็ดเวียกแล้วข่อยเลยบ่ใครโทรข่อยย้านเจ้ายาก
โอ๊ยยากก็โทรได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่ค่อยได้อยู่
เออเจ้าไปฉีดยาคือเก่าบ่
อืมฝนหั้งตกฝนตกฝนตก
โอ้ยตัวคักจะว่าเมื่อวานมื้อมื้อเว้นเนาะ
อืม ว่าสิไปยามยามใดก็สิพู้นล่ะ
ว่าว่า เอ้ยคิดฮอด
อากาศดีดีจั่งสิ
ว่าว่าคิดฮอดที่เสียบ่
เออ
ฮะ
อากาศดีดีพู้นล่ะจั่งสิไปเล่นนำ
เออ
ฝนตกโพดเว้ยจื้นจือ
ยามบ้าน เออแม่นแม่นอีหลีล่ะ
อืม
บ้านบ้านนี่แฮงทางเขียนมันคือบ้านเจ้าเด้ออาบ้านเจ้าทางสะอาดดี
ติ
ทางบ้านแบบหมื่นแม่นจักมันเป็นจังไดจังวะ
อืม อันเป็นจั่งใดเขา
เจ้าอยู่กับไผเจ้าอยู่
ข้อยอยู่เลาะห้วยข้อยนั่งอยู่เลาะห้วย เขา อั่น ตัดสินแล้วบ่
บ่บ่ท่านตัดสินอยู่ได้เดือนน่ะเด้
ติ
ได้เดือนมันที่ยี่สิบสามเด้มันเขาจับมันที่ยี่สิบสามเนาะได้เดือนนึงแล้ว
เออ เอา ข้อยบ่ได้เปิดกล้องหวะ
โอ้ สมมุติว่าเขาตัดสินแล้วมันน่ะเนี่ยก่อนสองปีเนี่ยยังวะได้สองปีนะใครยังวะ
อืม เออ
นี่หอยหลอดที่ไทยหอยหลอดเอ้ย
<chuckles> หอยหลอดอยู่ในเรือนพู้นข้อยอยู่ห้วยพี้
มึงว่าเอาเจ้าขึ้นสะดุ้งบ่
บ่ มันน้ำหลายพู้นน่ะเบิ่งสิเอาน้ำสู่เบิ่ง น้ำขึ้นแหม
โอ้ยบ่ว่าหรอกฝนตกคักปานนี้
พู้นน่ะ น้ำเต็มห้วย
โอ้ โห
อืม แต่ว่าหั้นบ่มีปลาดอกบ่ได้ตึกขาดุ้งดุ้งหักพู้นน่ะ
เออ
บ่รู้จักฝนตกแรงเขา
ปวดเนาะน้ำน้ำไหลอยู่ป้าไปตะหมกแซ่บสิดอกเราหมกอยู่ยามมื้อเช้าเราก็จะมาหมกกิน
เออ <chuckles>
จ้ามันมื้อเช้าเราก็เราก็ทายหมกพร้อมหมกเรียบร้อยใส่กินกับต้มหน่อไม้ไรเรา
<laughs>
ขอโทษสิโทรหาเราอยู่ข้อยบ่มีเฟซเพิ่นแหมข้อยอ่านหนังสือบ่ออกข้อยค้นหาอยู่บ่เห็น
ให้ อั่น ให้ ให้ ให้อีเซ็น อั่น ให้หาให้กัลยาณี คำโคตรศูนย์
แม่น
อืม
เพราะว่ามันมันนั่น ป้าซื้อซื้อเพิ่นยาวคักเนาะ
เออ อีออนไปหยังออน กัลยาณี อั่นอีอี
ภรรยานี่
อีอ้อยชื่อว่ายุพาวดี
อื
มีแต่ชื่อม่วนม่วนเดะอีพ่ออีแม่ตั้งให้
ม แม่นแม่นจะซื้อม่วนๆเนี่ยว่ะ
อืม อัน ลุ อ้ายเซียงชื่อว่าสมเนตร
น่ะ
ข้อยชื่อว่ารัศมี ยุพาวดี กัลยาณี
เออ
อีสมหั้น
อันอันข่อยข่อยถามลาวเนาะวันอาทิตย์ขอบ้านกวดเฮียนบ่ล่ะตาจอยบ่มากวดเอาโลดว่าซั่น
<laughs>
<laughs> ไปไปมื้อนั้นกวดตั้งถูเนาะโอ้
เออ
ย
<chuckles>
ขนาดคนบ่อยู่กับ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 ขี้เหี้ยหลายเด้ออ่ะ
เออ
คนบ่อยู่ขี้เหี้ยหลายไปกวดกวดแล้วก็ถูล่ะ
เออ บ่ใครเห็นกันดอกกับลุงเนตรก็ดาย
เออปานนี้เศร้า
บ่ใครเห็นกันจัก เพิ่นก็มาเพิ่นก็ เพิ่นก็มาเรือนใหญ่เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปเนาะ เพิ่นก็ไป เฮ็ดธุระเพิ่น
แม่น
อืม
ลางเที่ยเราก็ไปเบิ่งมวยวันอาทิตย์เราไปเบิ่งมวยตัว
เออ บัดนี้
โทรเล่นน้ำหลายขึ้นหัวก็สิว่าเอ้าไปคือบ่โทรเล่นน้ำก็สิว่า
เออ สิไปอยู่กับยายยศยายสมพู้นนั่นล่ะไปอยู่สิว่าสิไปกินข้าวปุ้นนำให้เจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินว่าซั้น <chuckles>
เออ
พู้นล่ะ ยามใดพู้นล่ะ
เวลาเขาปุ่นติ
อืม
เออเออเออว่างจังมาก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อืม สิโทรบอกคันไปหั้น
โอเค
เฮ็ดน้ำลาวธรรมดาแหละบ่เฮ็ดน้ำไทยเด้อบ่มัก
แม่นอีหลีแหละข้อยก็ว่าคือเจ้าล่ะ
อืม อือ ข้อยบ่มัก อืม
ใส่ปลาทูใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นก็โอเคแล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ น้ำลาวลาวนี่แล้ว น้ำป่นน้ำหยังนี่แล้ว
แม่นมื้อใดมามื้อใดมาจังโทรบอกยามมื้อแลงยามมื้อเช้าสิเฮ็ดไว้ท่าจังซี้นะ
เออ สิไปยามยามใดว่างพู้นล่ะเว้าไว้ซื่อซื่อดอก
เออ เออเอออยู่ดีไม่แห้งพุ่นละว่าเป็นหยัง
เออ เออ
ข่อยข่อยข่อยมานี่ข่อยเที่ยวไปดูอยู่ที่ข่อยบ่ได้ไปหาเจ้า
มาหาก็บ่เห็นข้อยดอก ข้อยบ่ได้อยู่เรือน
ไปไปนก
เออ
อือแม่นเจ้าไปเฮ็ดเวียกน้อยพวกเจ้าเฮ็ดเวียกดีก็ยังว่าอันตาจ้อยว่าอั่นบ้านนี่บ่แม่น
เออ เออ
บ้านขี้คร้านเด้อเพิ่นก็ไปให้ตลอด
อืม บ่ได้อยู่เรือนข้อยก็ไปหั้นไปนี่
แต่ว่าป้าเตี้ยเราว่าเด้ออันป้าเตี้ยเราว่าบ้านบ้านเขาเจ้าเป็นตาอยู่เนาะอ่อนระวังสิเด้
อืม
เป็นตาอยู่แล้วเนาะบ้านเขาเจ้าหากินก็ง่ายสะดอก
อืม
หน่อไม้ก็หน่อใหญ่ก็บ้านตรงใหญ่เด้ออ่ะ
โอ้ไปถึงแล้วได้น้ำหลาย
เออ
อืมอันหน่อไม้ไรหาสวนไปสวนมันแม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
บ่อึดแนวกินแหล้วคันอยู่พี้
เอาซ้ำนี่ล่ะซั่น
จ้า ข
แม่น
ขอบคุณค่ะ
เอาซ้ำนี่ล่ะอยู่ดีมีแฮงจ้า
อืม เออคันมีหยังสิโทรหาล่ะแม่ วันนี้ยายไม่ได้ทำอะไรค่ะ ไปแล้วเหรอ กินข้าวบ่ตู้
หืม
กินข้าวง่ายบ่
อืมกินก็
ตำบักหุ่งกันเด้อ
อืม
กินข้าวบ่ตู้ ตำบักหุ่งกันเด้อ ค่อนค่อยๆเนี่ย
โอ้ย เจ้าของเจ้าของแต่ว่าเขาถึงจะ ครับ
ตำส้มตำกันจ้า จ้าสบายดีจ้าสบายดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาบ่ สบายดีจ้า บ่ได้เบิ่งสบายดีจ้าสบายดี
เขาจบ ไอ้
สบายดีค่ะ
บ้านเนาะ บ่ว่าคนที่มันมา เจ้าบ่เคยเรียนมาภาษา เราต้องภาษาเขาก่อน
ตำส้มตำกันจ้ะตำส้มตำ ตำบักหุ่ง
มันอ่านว่าจั่งใด เรื่อง บ่แม่นว่าอั่นอ่านตัวหนังสือแท้ เขาเจ้าบ่เข้าใจความหมาย ในภาษาที่เขาเว้า คือกันนี่ คันเขาเอิ้นว่ามึงบักควย เขาบ่เข้าใจบ่แม่นเข้าใจว่า เขาเข้าใจเขาเข้าใจคนละอย่าง เราสามารถแปลไปได้ว่า แต่ว่า คันคน ดีดีจริงๆอ่ะ เออแปลไปเพิ่นเห็นนั่นแปลไปตรงตรงโลดเออมึง จั่งซั้นจั่งซี้แล้ว
ตำส้มตำกันจ้า น้ำปลาร้า
กูโง่มาแต่เกิด ตามแม่ง เพราะว่ามัน เออนี่คนสามารถ เออ นั่น แม่งเป็นมาตรฐาน ขาถิ่มเลยอันนี้เจ้าบ่ให้ขาถิ่ม
ซิมส้มตำ
หูแล้ว แม่งเอ้ย ผู้เล็กก็ขาถิ่มโอ้ ปวดแม่งเลย เหี่ยวอยู่ อย่าปล่อยมันไว้อยู่ ฆ่าแม่มันถิ่ม เจ้าเลย บ่ ขอฟังเพลงได้บ่ ขอแค่นั้น บ่ได้ตามหรอก สี่สองสามหนึ่ง อืมคืออย่างนี้ เกมเด้อ กินเขาอยู่สี่สิบแปดชั่วโมง กูบ่ได้กินแม่งเลย มีสาระ กูเฮ็ดให้ฟัง กูบ่อยาก พันกิโลนี่